นี่ครับ เก้าอี้แปดตัวครับผมแกะหน้าแกะหลังนะครับ แล้วก็แถมเบาะ มาในตัวนะครับผมตัวนี้เจ้าของเดิมซื้อมาเมื่อ สี่สิบ ปีที่แล้วนะครับ สภาพยังสวยกิ๊บกิ๊บอยู่เลยครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่กับช่องวัยรุ่นค้าไม้ Channel นะครับ วันนี้ผมพาท่านผู้ชมไปดู การซื้อไม้นะครับผม วันนี้ ลูกค้าติดต่อมาจากจังหวัดอ่ากรุงเทพนะครับผม กรุงเทพมหานครนะครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึง อ่าเส้นธัญญะนะผมคลองหกแล้ว เดี๋ยว เราจะไปดูกันนะครับว่าวันนี้เราจะได้อะไรบ้างนะครับ ก็ชิ้นแรกนะผมที่ลูกค้าเขา อ่าติดต่อมานะผมเป็น งานโต๊ะกินข้าวนะผมเป็นแกะสลักนะครับ ไม้สัก ก็ก่อนจะไปชมนะผมก็ฝากกดไลค์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องวัยรุ่นค้าไม้กันด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวไปดูกันครับผมว่าหน้างาน อ่าไม้ของลูกค้าจะสวยหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวไปดูกันครับผมตอนนี้ก็ถึงบ้านลูกค้านะครับ ก็บ้านลูกค้าก็อยู่ เป็นตึกนะครับผมเป็นตึก ประมาณนี้นะสี่ชั้นนะเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าของ จะเป็นยังไงนะครับ
ยาวนะครับผมตัวนี้สองเมตร สามกว้างเก้าสิบนะครับ เดี๋ยวหาวิธีขนลงก่อนนะครับผม ปวดคอ ยอด ที่แคบ ครับผมตอนนี้ก็ เราไปดูโต๊ะกันเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นโต๊ะ กินข้าวนะผมเป็นโต๊ะทานข้าว ขนาดเก้าสิบคูณสองเมตรนะครับตอนนี้ก็ บังเอิญว่าเก้าอี้กับโต๊ะนะครับผมไม่ได้อยู่ที่เดียวกันนะครับตอนนี้เราก็จะไปดูเก้าอี้นะครับผมอีกที่หนึ่งนะครับ อันนี้ก็มาที่นนทบุรีแล้วนะครับผม ก็ส่วนโต๊ะนะผมก็ ทางลงนะผมค่อนข้างลำบากนะครับผมก็ต้อง อ่าถอดชิ้นนะครับ ก็ถือว่างานยากนะครับผมตัวนี้ แล้วก็ไม้ค่อนข้างหนักด้วยตัวท็อปบนนะผมทำจากไม้แผ่นเดียวนะครับ เจ้าของเดิมเขาบอกว่าเจ้าของปัจจุบันนะผมเขาบอกว่าซื้อมาเมื่อสี่สิบปีที่แล้ว ก็ก็ก็สมควรกับอายุไม้นะครับผมอายุไม้ก็ไม้ไม้แกะนะผมและศิลปะ การแกะขานะผม ถือว่างานตัวนี้งานเก่านะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูเก้าอี้กันนะผมว่าสภาพจะเป็นยังไงนะครับไปดูกันครับนี้ก็ ถึงบ้านลูกค้าอีกบ้านนะผม ที่ มีเก้าอี้นะครับเป็นเก้าอี้ก็แยกแยกกันอยู่ อย่าไปดูกันนะครับว่าเก้าอี้สภาพเป็นไงครับผม
เท่าไหร่นะ หกหมื่น แล้วแล้วพี่เปิดไปห้องนึงหนูไม่มีคนเช่านะ แล้วคนที่ทำสะอาดนะ คืออะไรเออเธอคิดว่าลำบากไหม ชั้นลอยขึ้นมาถึงชั้นสามอะ
ตอนนี้ก็เสร็จงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ดูเก้าอี้แล้ว
แม่แม่
ไม้เป็นไม้สักนะครับผมก็อยู่ในสภาพตามสภาพนะผมเมื่อสี่สิบปีที่แล้ว ตอนนี้ก็กำลังกลับนะครับ ก็จะรอวันขนนะครับผมน่าจะเป็นอาทิตย์หน้านะครับตอนนี้ วันขนก็ภาวนาให้มันลงได้นะตามที่เรา อ่ากะไว้นะผมตามที่เราวัดไว้เพราะว่า พี่เขาต้องขนย้ายของออกเยอะนะผมอาจจะเสียเวลาไม่งั้นเราอาจจะเสีย ค่าอ่ามัดจำเข้าไปนะผม ตอนนี้ก็ ภาวนาให้มันลงได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดู วัน ขนอีกทีหนึ่งว่ามันจะเป็นยังไงต่อ แล้วก็นี่ บ้านเป็นแนวเป็นตึกเหมือนกันเลยครับสี่ชั้น ไม้อายุสี่สิบปีสี่สิบปีไม้สักอายุสี่สิบปี แก่นะผมแก่อยู่ตัวแล้วผมมันก็คงคงอยู่ต่อไป เรื่อยๆนะผมแล้วก็มีคุณค่านะครับ คุณน้าเขาบอกว่า ซื้อมาเมื่อสี่สิบปีที่แล้ว ซื้อมาสี่สิบปีที่แล้ววันนี้ก็ขายได้นะครับผมเบื่อก็ยังขายได้ ก็มีราคา โอเคครับเดี๋ยวเราไป ดูอาทิตย์หน้านะผมวันขนกัน ครับผมก็สวัสดีครับผมวันนี้ก็ ถึงวันมาขนเลยนะครับจากคลิปที่แล้วนะครับผม อาทิตย์ที่แล้วที่ผมมาดูงานไว้นะครับนี่คือโฉมหน้านะครับ โต๊ะกินข้าว นี่ครับเดี๋ยวเรา จะทำการขนลงนะครับตอนนี้ก็ รื้อน็อตอยู่ ปัญหาคือ ตอนนี้ทางมันแคบนะครับผมทางมันแคบ ก็เลยต้องต้องถอดแผ่นออก ครับผมเดี๋ยวก็มาดูการขนย้ายกันนะครับผมเดี๋ยวผมขอตัวถอดก่อนนะครับ ครับผมตอนนี้ก็ขนลงเรียบร้อยแล้วครับ ผมไม่ได้อ่าถ่ายตอนขนลงให้นะครับเพราะว่ามากับเพื่อนนะครับผมสองคน ตอนนี้ก็เหลือกระจกนะครับผมเดี๋ยวจะไปดูงานข้างล่าง กันนะครับผมตอนนี้ขอตัวขนกระจกก่อน นี่ก็ มารับเก้าอี้แล้วนะครับผม อยู่ที่จังหวัดนนทบุรีนะครับ ตอนนี้เราก็ขอขนย้ายเก้าอี้ไปก่อน ในถึงร้านผมจะมาถ่ายอ่าให้ดูนะครับผมครับสำหรับโต๊ะกินข้าวชุดนี้นะครับ ครับผมตอนนี้ก็ขนไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับ ชมหน้าของอ่า ชุดกินข้าวนะครับผมเดี๋ยวต่อต่อไปเราก็ไปร้านกันนะผม ไปครับ กลับร้านกันดีกว่า ครับผมตอนนี้ของก็ถึงร้านไปที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับผม ตัวนี้เป็น ไม้สักแกะสลักนะครับผมขนาดสองเมตรคูณเก้าสิบนะครับเก้าอี้แปดตัว นี่ครับ เก้าอี้แปดตัวครับผมแกะหน้าแกะหลังนะครับ แล้วก็แถมเบาะ มาในตัวนะครับผมตัวนี้เจ้าของเดิมซื้อมาเมื่อสี่สิบปีที่แล้วนะครับ สภาพยังสวยกิ๊บกิ๊บอยู่เลยครับผมเหมือนเหมือนใหม่เป๊ะๆนะครับ นี่ไม้เก่าอยู่ตัวนะผมข้อดีของไม้มือสองนะครับผมคือไม้เก่ามีอายุนะครับไม่แตกไม่ลั่นแล้วนะครับ นี่ นี่ศิลปะผมแกะด้วยมือนะครับนี่ แกะลึกเก้าอี้ลึกนะครับผมงานฝีมือช่างสมัยก่อนครับถือว่าฝีมือ นี่แกะลึกนะผมสามมิตินะครับ ไม้หนาเกือบสี่นิ้วนะผมแกะเป็นสามมิติอย่างนี้เลยนะครับ ก็ ท่านผู้ชมท่านใดนะผมที่มีเฟอร์นิเจอร์ไม้มีค่าอยากจะขายนะครับผมก็ติดต่อมาทาง เบอร์โทรผมได้เลยนะครับเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรไว้ด้านล่าง ครับผมก็ก่อนจะจบคลิปนะผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องวัยรุ่นค้าไม้ Channel ด้วยนะครับผม ท่านใดมีเฟอร์นิเจอร์ไม้มีค่าอยากจะขายนะครับผมตั้งแต่ไม้พยุงไม้สักไม้มะค่าไม้ประดู่นะผมไม้ชิงชันรับหมดนะครับ รับซื้อทั่วประเทศครับผมนี่ ครับผมวันนี้ก็ สวัสดีครับ